สวัสดีครับผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันเวลาสถานที่อาจถูกกำหนดไว้แล้ว จึงทำให้ เรามาเจอ สิ่งอันเป็นมงคลนี้เดี๋ยวตามไปชมครับ นี่คือ ต้นพยุงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ วันนี้นะครับเรามาเจอ ไม้มงคลนะครับกาฝากต้นพยุง เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆครับ อยู่บนยอดเลยนะครับ กาฝากต้นพยุงต้นนี้นะครับ เชื่อว่า มีครอบครองแล้ว จะทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีคนพยุงเกื้อกูลช่วยเหลือ ไม่ตกอับ กาฝากไม้พยุง ไม้มงคลนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ